ใครคิดว่าการอยู่คอนโดไม่มีปัญหา ต้องคิดใหม่แล้วค่ะ วันนี้ Khun Clean จะพาไปดูระเบียงที่เต็มไปด้วยขี้นก เป็นตัวอย่างระเบียงของลูกค้าไปให้ดูกันนะคะ เห็นขนนกที่ทะลุเข้ามาไหมคะ ข้างในขนาดนี้แล้วข้างนอกจะขนาดไหน ไม่อยากจะคิด ไปดูกันเลย หืม โอ้ my god ระเบียงนั้นจะกลับมานั่งชมวิวได้หรือว่าใช้งานได้เหมือนเดิมไหมอะขี้นกเต็มพื้นติดตามผนังแล้วก็ระเบียงขนาดนี้ ต้องใช้เวลานานแค่ไหนกันถึงจะทำความสะอาดเสร็จ Khun Clean ช่วยด้วย แน่นอนเราช่วยได้ คนพร้อมอุปกรณ์ทำความสะอาดพร้อมเรื่องความใส่ใจในการดูแลและฆ่าเชื้อโรคที่ถูกสุขอนามัยของลูกค้า ต้องมาเป็นอันดับแรก เพราะขี้นกเป็นแหล่งก่อโรคเป็นเชื้อราที่เจริญเติบโตได้ง่าย และสามารถเข้าสู่ร่างกายของคนได้ด้วยนะ ทั้งเชื้อราในปอด การติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจ รวมไปถึงไข้หวัดนก รู้แบบนี้แล้วอย่าปล่อยทิ้งไว้นานต้องรีบกำจัด เรื่องเวลาไม่ใช่ปัญหา ด้วยทีมงานมืออาชีพของ Khun Clean เรายังสามารถช่วยลูกค้าแก้ปัญหาที่เกิดจากต้นตอได้ เช่น การไล่นกพิราบ อย่ารอช้าค่ะ ยิ่งปล่อยไว้นานยิ่งเสี่ยง อีกทั้งเรายังมีบริการแนะนำติดตาข่ายป้องกันนก ไม่ให้นกพิราบมาเยี่ยมเยียนระเบียงของคุณอีกต่อไป อยากได้ระเบียงที่สะอาดสบายตา สั่งเลย เราพร้อมให้บริการถึงที่